มาครับเดี๋ยวพาไปเอ้ยพาลูกค้าไปรับรถนะ MU-X นะ นี่ลูกค้านี่ขับ MU-X มารับ MU-X
โอ้แฝดเลยเหรอ
เออ
เป็นไอ้ดำกับไอ้แดง
นี่ MU-X ดำมารับ MU-X แดง
โอ้โห
สวัสดีครับแม่ มามาจากไหนกันครับผม สมุทรปราการ คนคนไหนเป็นเจ้าของครับคันนั้นคนไหนเป็นเจ้าของครับคุณแม่ใช่ไหม
ครับ
อ่า อ๋อแล้วนี่รถรถใครครับ
รถพี่ข้างบ้าน
รถพี่ข้างบ้านก็ใช้ MU-X
ครับ
แม่ก็เลยใช้ MU-X
ครับ
อ่าโอเคไปดูรถกันไหมครับ รับเลยไหมหรือยังไง
ได้มาดูรถตัวจริงหรือยังเนี่ย
ได้แล้วครับ
อ๋อ
อ๋อมาแล้ว
<laughs>
อ๋อเห็นเห็นอยู่แวบๆแป๊บเดียวผ่านเลย ไวเลย
โอ้คนอื่นรอต่อคิวอีกเพียบเลย เสียใจด้วยมีเจ้าของซะแล้ว
เมื่อกี้ก็มาดู MU-X แต่ว่าผมบอกขายแล้วไม่ทันแล้ว
<laughs>
ได้เลยเรียบร้อย
นี่เตรียมของแถมให้คุณแม่เพียบเลย
ของแถมก็จะมีน้ำนะครับแล้วก็เดี๋ยวมีธูปเทียนของพ่อผมด้วย พ่อผมก็จะเป็นสายธรรมะนะครับ มีธูปเทียนนี่เป็นตาตายี่ห้อผมพ่อผมเลยนะครับ ฝากไปจุดธูปด้วยครับแล้วก็มีข้าว นะฮะ
ข้าวหอมเฮียพล
แล้วก็เดี๋ยวจะมีชุดอาหารเป็นแหนมเป็นเอ็นข้อไก่เป็นอะไรพวกนี้ครับหนึ่งชุดนะก็แม่ก็ไปทำกับข้าวกินได้เลยนะครับ โอเค
เติมน้ำมันให้ด้วย
เติม
อันนู้นเหรอ
อันนู้น
<laughs> ซื้ออีกคันหนึ่งซื้ออีกคันหนึ่ง
เขาขอแล้ว
<laughs> อ่า
มึงไปหยิบเงินมาพันหนึ่ง
เท่าไหร่ครับโอ้โห
สุดยอด
เนี่ย ถึงไม่ค่อยอยากเข้าเต็นท์ เข้าเต็นท์ทีไรนะลูกค้าขอตลอด
ไม่เป็นไรเราใจบุญอยู่แล้ว
ปฏิเสธไม่เป็นด้วย อ่าได้ครับไม่มีปัญหา
ร่ำรวยร่ำรวยอยู่แล้ว
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับออกมาตั้งแต่กี่โมงครับนี่
ออกมาสิบโมง
ออกมา รถ
ว้า
รถติดตรงรถสามชั่วโมงยิ่งสี่สิบกิโลสาม
ติดมาก
รอ
ชั่วโมง
หลวงพ่อปาน
อ๋อ สุดยอดเลย ติดตรงนั้นสามชั่วโมงเนาะ รถก็เรียบร้อยนะครับแล้วก็วันที่สิบเจ็ดมกราเนี่ยว่างกันไหมครับ
ตรงกับวันอะไร
น่าจะวันเสาร์
เดี๋ยวมารับรางวัลเหรอ
ผมจะมีงานเลี้ยงขอบคุณลูกค้าผมทุกปีผมจัดมาแล้วยี่สิบปี
มา สั่งมาเลย
จะมีมอไซค์แจก สี่ถึงห้าคันนะของแจกประมาณห้าแสนถ้าว่างมากันทั้งครอบครัวได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะมีการ์ดให้
เอามาได้
อ่านี่ให้จริง
เย้
เติมเติมน้ำมันคันนี้ เต็มถังแล้วขอค่าน้ำมันคันนั้นกลับอีก
อ่า
ไปกันนู้นเติมกันนู้น
เดี๋ยว เดี๋ยวลูกค้าคนอื่นผมเนี่ยเห็นแบบนี้เป็นตัวอย่างนะ มาขอกูแน่นอน
ไม่เป็นไรเราร่ำรวยอยู่แล้วเออ
เออ ยิ่งให้ยิ่งได้
ได้ใช่ใช่
อ่าไป
รวยเป็นร้อยร้อยล้าน
มาถ่ายถ่ายรูปร่วมกันหน่อย
อ่าเดี๋ยวเอ็นเอ็น ดูแลต่อมามาถ่ายรูปร่วมกันก่อน
มาถ่ายรูปรับรถหน่อยโทรศัพท์
เอา
เดี๋ยวเชิญเชิญแม่งนี่หน่อยครับอ่ามาหน่อยผม
ของ แหนมล่ะแหนม ไปเอาแหนมมา
เอาแหนมมาเอาแหนมมา เอาถ่ายถ่ายถ่ายก่อนถ่ายก่อนมา
มามาพี่ชาย
ถ่ายด้วยกันเลยไหม
เข้าเข้าร่วมกัน
เออมา
หวังอยู่จะออกทะเบียนรถอยู่
อ่า
เนี่ย
โอเค โอเค ขอบคุณนะครับ ขอให้เฮงๆรวยๆ ขอให้คันนี้เอาไปแล้วมีเงินมีทอง สุขภาพแข็งแรง เดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยทุกเส้นทางนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดมีลูกค้าแนะนำผมด้วยครับ
สาธุ แน่นอนอยู่แล้ว
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ
ครับครับ
โอเคครับ ก็จะซื้อจะขายนะครับ นึกถึงบิ๊กสักแก้วนะครับ บิ๊กสักแก้วนะครับ รถแท้คนแท้ครับ สวัสดีครับ